นายอังคาร สิงห์ลา หมอดินอาสาประจำหมู่บ้านวังกะทะ ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ผู้มีความสนใจในการพัฒนาที่ดิน ด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำ พื้นที่ของนายอังคาร สิงห์ลา ตั้งอยู่บนชุดดินละหานทราย ดินเป็นดินทรายปนร่วน เนื่องจากบริเวณนี้เป็นพื้นที่ขาดน้ำ หน้าดินขาดความชื้น อนุภาคดินไม่สามารถเกาะยึดกันได้ ส่งผลให้มีการพังทลายของหน้าดิน และเนื่องจากเป็นดินทราย การชะล้างพังทลาย จะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าดินที่มีอนุภาคเป็นดินเหนียว ในพื้นที่ของนายอังคาร สิงห์ลา จึงประสบปัญหาเมื่อมีการขุดสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานและร่องสวน ดินบริเวณนั้นจะมีการพังทลาย ทำให้สระน้ำและร่องสวนตื้นเขิน เนื่องจากมีการไถพรวนในระดับเดียวกัน ส่งผลให้ดินเกิดชั้นดาน รากพืชไม่สามารถชอนไช ทำให้ผลผลิตตกต่ำ สถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิเล็งเห็นถึงปัญหาในพื้นที่ จึงสนับสนุนหญ้าแฝกพันธุ์สงขลา 3 เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่แตกกอและเจริญเติบโตได้ดีในดินทราย โดยนายอังคาร สิงห์ลา ได้นำหญ้าแฝกไปปลูกบริเวณขอบบ่อ ซึ่งการปลูกจะปลูก2ชั้นห่างกันประมาณ 10 เซนติเมตร เพื่อป้องกันการพังทลายของขอบบ่อนำไปปลูกบริเวณร่องสวนเพื่อลดการพังทลายของหน้าดิน ปลูกรอบต้นไม้แล้วทำการตัดใบหญ้าแฝกมาคลุมดิน เพื่อรักษาความชื้นของหน้าดิน อีกทั้งรากของหญ้าแฝกจะทำให้ดินร่วนซุย รากพืชสามารถชอนไชได้ง่าย ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ปัจจุบันจากพื้นที่ที่เคยมีความแห้งแล้ง ดินเป็นดินทราย ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เกิดการพังทลายของหน้าดิน กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดินมีความชื้น ปัญหาการพังทลายของหน้าดินลดลง ดินสามารถกักเก็บน้ำและความชื้นได้มากขึ้น พืชพันธุ์ภายในแปลงสามารถเจริญเติบโตได้ดี เมื่อพัฒนาแปลงของนายอังคารสิงลาจนสัมฤทธิ์ผล ได้มีการขยายผลให้กับแปลงเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ Zoning by AgriMap ได้แก่นายอดุลแก้วสา นายโฮมดีนี นายตุ่มจิ๋วตะ และนางสาวออนอุมาจันน้อย ซึ่งเป็น smart farmer และมีการนำไปขยายผลในโรงเรียนบ้านวังกะทะ ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสในชุมชน และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของการอนุรักษ์ดินและน้ำโดยใช้หญ้าแฝก ในพื้นที่บ้านวังกะทะ ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ